สวัสดีครับผมช่างตั้มวิภาวดีออโต้ครับ วันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคัน กับ วีโก้ เครื่อง สอง เค ดี นะครับผมก็มา โดยการสตาร์ท ไม่ติดนะสตาร์ทแล้วเงียบ ก็ได้เช็คเบื้องต้นแล้วก็กดว่าได ไดสตาร์ทมีปัญหาก็ได้ถอดไดออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่าเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนสายพาน timing ครับผมสายพาน timing แล้วก็น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วพวกกรองแอร์นะครับ อันนี้ก็ได้ถอดสายพานนะครับ อ่าเปลี่ยนแต่สายพานนะลูกค้าบอกว่าไม่เปลี่ยนแต่สายพานนะโอเคครับก็ตามนั้นครับ ก็มาดูปัญหาที่ว่าสตาร์ทไม่ติด นี่เลยครับ ไดก็รื้อออกมาแล้ว แล้วถ่านครับเนี่ยถ่านไดสตาร์ทก็เหลือนิดเดียวครับ สตาร์ทเงียบสตาร์ทแล้วมีเสียงแตกแต่ไดไม่หมุนมอเตอร์ไม่หมุนอ่ามอเตอร์ตัวนี้ไม่หมุน อันนี้ก็รื้อก็ทำความสะอาดแล้วครับ อ่า ก็ล้างอัดจระบีให้ใหม่หมดครับแล้วก็สะพานไฟด้วย เปลี่ยนสะพานตัวนี้ตัวหนึ่ง มีปัญหา โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับกับวีโก้ กับปัญหา ครับผมก็มาดู งานซ่อมไดสตาร์ท ตัวนี้เป็นวีโก้ ไฮลักซ์วีโก้ ก็มาการก็สตาร์ท มีเสียง แตกแตกแล้วก็มอเตอร์สตาร์ทไม่หมุน นะก็ได้ถอดออกมาดูแล้ว ก็ดูถ่าน ถ่านเหลือเหลือนิดเดียวถ่านหมด ครับแล้วก็ดูทุ่น ได ทุ่นไดก็ยังใช้ได้ครับแล้วก็ดูสะพานไฟ นะ สึกลงไปแล้ว ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ขัด ทำความสะอาด แล้วก็เปลี่ยน นะเปลี่ยนสะพานไฟใหม่นะสะพานไฟ เพราะว่ามันดูดไม่ถึง นะแล้วก็เปลี่ยนถ่านแล้วก็ทำความสะอาด โอเคครับ ครับก็สายพาน ก็เปลี่ยนแท้ให้นะครับผมมาแล้วก็ใส่เรียบร้อยนี่ดู mark ตอนนี้ mark ข้างบนนะ
แก้ว
ครับ
ว่าว่าว่าไว้ชาร์จแบตรถด้วยหน่อยแบตหมด
แล้วก็ข้างล่าง
อะไรนะ
ชาร์จแบตด้วยหน่อยดิ
ว่างอยู่โทรศัพท์ให้แบตเตอรี่อ่ามวยไทยเหรอ
อะไรนะ
แบตเตอรี่เหรอ
เออรถพระมาส่งพระแบตตกข้างหน้าไอ้ดาวเวอร์เลย มาส่งพระทำบุญข้างบนเนี่ยเห็น
ข้างล่างก็ตรงนะครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวไปถอดเอาให้ไปถอดเอาเหรอถอดมาทราบใช่ไหม
นะ โอเคครับผม
ไม่ไม่ชาร์จที่รถเลยอ่ะที่รถเลยได้ไหม
ก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นสายพานแท้นะครับผม
มีมีชาร์จที่รถได้ไหม
เออ
เนี่ยเนี่ยรถจอดอยู่เนี่ย
ครับผมแล้วก็
ถ้าจะได้ไปไปเข็นเข้ามาชิดชิดซ้ายก่อนเนี่ยเดี๋ยวรถมันเลี้ยวไม่ได้
แล้วก็ฐานมาแล้วครับผมเนี่ยฐาน ก็แล้วมาเรามาเทียบว่าของใหม่กับของเก่านะว่าเหลือเยอะแค่ไหน นี่ครับอันนี้ของเก่าก็ดู ความแตกต่าง แล้วก็สะพานไฟ นะ ไดชาร์จไอไดไดสตาร์ท อ่ะ นี่ก็มาครบแล้ว นะ หมดเยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวก็ประกอบ ครับฐานก็เปลี่ยนใหม่ให้แล้วครับผม เยอะๆเลย ก็เนี่ยของเดิม ของเดิมที่เปลี่ยนออก แล้วก็พวกสะพานไฟนะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดทุ่นให้เรียบร้อยแล้วขัดใหม่ ก็เรียบร้อยเหลือแต่ประกอบตอนนี้เราก็ลอง test ดูครับผม ครับก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยเรามา test ได้กันตอนนี้ก็ test มอเตอร์ก่อนนะครับ แรงนะครับแรง โอเค แล้วก็ test ว่ามัน เตะหรือเปล่านะ แล้วมันยิงหรือเปล่า นะ โอเคนะครับผม แรงดีครับ โอเค เรียบร้อยครับ กับได กับงานซ่อมได วีโก้ครับ โอเคพร้อมใส่ ครับผมเรียบร้อยครับ ครับผม ไดสตาร์ทก็ใส่เข้าไปเรียบร้อย แล้วก็สายพาน timing ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เรียบร้อยแล้ว อ้าวลองสตาร์ทดู สตาร์ทเลยครับ สตาร์ทไป อ่าสตาร์ทติดชึ่งนะตอนมาสตาร์ทสตาร์ท แท็กแท็กมีเสียงแต่แท็กแท็ก อ้าวดับสตาร์ทไหม อีกรอบนึง โอเค โอเคครับผมได้แรงแล้ว วัดน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผมส่งงานกับวีโก้ เครื่อง สอง เค ดี ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ